รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออกมาพบโลกใหม่ ออกมาฟุดฟิตฟอไฟ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วออกมา
สนับสนุนรายการโดย นมผง S26 Progress Gold
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับรายการ Wink Wink English นะครับ วันนี้เราจะไปดูกันครับว่าน้องฟ้าสาวน้อยของเรา จะเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ
Oh, oh, the haunted castle exhausted me. Hey, let's go get a drink.
อ๋อไปหาอะไรกินกันเถอะหิวน้ำมากข้างในน่ากลัวมาก
What?
ไปหาอะไรกิน
I don't understand.
กินไง
หายใจลึกๆครับน้องฟ้า ชาวต่างชาติแค่บอกว่าเขารู้สึกหมดแรงเพราะบ้านผีสิงก็เลยอยากดื่มน้ำขึ้นมานะครับ เอาเป็นว่าเราไปดูประโยคที่ชาวต่างชาติพูดขึ้นมาและช่วยน้องฟ้าหาคำตอบกันดีกว่านะครับ ชาวต่างชาติก็พูดขึ้นมาว่า The haunted castle exhausted me. Let's go get a drink. คำว่า castle ก็แปลว่าปราสาทนะครับ ส่วนคำว่า exhausted ก็แปลว่าอ่อนแรงหรือไม่ก็เหน็ดเหนื่อยนะครับ ดังนั้น the haunted castle exhausted me. Let's go get a drink จึงแปลได้ว่าปราสาทผีสิงทำให้ฉันหมดแรง เราไปหาอะไรดื่มกันเถอะ ตอนนี้เรามาดูคำศัพท์ที่น้องฟ้าคิดขึ้นมาดีกว่านะครับ thirsty ก็แปลว่าหิวน้ำหรือกระหายน้ำครับ แต่ว่าถ้าหิวข้าวก็จะใช้คำว่า hungry นะครับ ส่วนคำว่า faint ก็แปลว่าเป็นลม หน้ามืดหรือเลือนลาง คำว่า excite ก็แปลว่าตื่นเต้น ส่วนคำว่า tired ก็แปลว่าเหนื่อยหรือเหน็ดเหนื่อยนะครับ น้องฟ้าเองก็จะเป็นลมใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นลองตอบกลับไปว่า That sounds good. I feel like I'm gonna faint. ซึ่งแปลว่าดีเลย ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันกำลังจะเป็นลม That sounds good. I feel like I'm gonna faint.
Oh, the haunted castle exhausted me. Hey, let's go get a drink.
อ๋อ อ๋อ That sounds good.
Yes.
I feel like I'm gonna faint.
Oh, okay, let's go. Oh, the haunted castle exhausted me. Hey, let's go get a drink.
อ๋อ อ๋อ That sounds good.
Yes.
I feel like I'm gonna faint.
Oh, okay, let's go. Could you please pass me that tissue box?
บล็อกเหรอ จะเอาน้ำใส่กล่อง มันใส่ไม่ได้นะ มันใส่แก้วอ่ะ
No, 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 no. Could you please pass me that tissue box?
อ๋อ ทิชชู่ เอ้ยแต่จะเอาทิชชู่ใส่กล่องเหรอ มันก็ไม่ได้อีกอะไรนะ มันไม่ได้มั้ง มันโดนน้ำมันก็ยุ่ย
Oh my god.
มันยุ่ยอะ
ไม่ใช่ครับน้องฟ้าชาวต่างชาติไม่อยากเอาอาหารใส่กล่องกลับบ้านครับใจเย็นๆก่อนครับเราไปดูกันครับว่าเขาพูดอะไรมาบ้าง Could you please pass me that tissue box? Pass แปลว่าผ่านหรือไม่ก็ส่งนะครับ Tissue ก็แปลว่าเนื้อเยื่อหรือเยื่อกระดาษในประโยคนี้คำว่า tissue เป็นคำทับศัพท์ของคำว่ากระดาษทิชชู่นั่นเองนะครับ Box ก็แปลว่ากล่องครับดังนั้น Could you please pass me that tissue box จึงแปลได้ว่าคุณช่วยส่งกล่องกระดาษทิชชู่มาให้ผมหน่อยได้ไหมครับน้องฟ้าเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าชาวต่างชาติแค่ขอให้หยิบกล่องกระดาษทิชชู่มาให้หน่อยนะครับถ้างั้นลองตอบกลับไปอย่างนี้ Here you are ก็แปลว่านี่ครับกระดาษทิชชู่ Here you are นี่ครับกระดาษทิชชู่
Could you please pass me that tissue box?
อ๋อ Here you are.
Thank you.
ขอมั่งดิ
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าถ้าเราตั้งใจใครๆก็สามารถสนทนากับชาวต่างชาติได้นะครับวันนี้เราต้องขอขอบคุณ Mansion 7 สำหรับสถานที่ถ่ายทำนะครับแล้วสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะติดต่อมาทางรายการติดต่อที่ Facebook ของเราได้ที่นี่นะครับแล้วอย่าลืมดูคำศัพท์ตอนท้ายรายการด้วยนะครับเจอกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดิมนะครับสวัสดีครับ
Oh, the haunted castle exhausted me. Hey, let's go get a drink.
อ๋อ Oh, that sounds good.
Yes.
I feel like I'm gonna faint.
Oh, okay, let's go.
Oh.
Could you please pass me that tissue box?
อ๋อ Here you are.
Thank you.
ขอมั่งดิ <laughs>
Paper cup แก้วกระดาษ Rubber stamp ตรายาง Ticket ตั๋ว Wine glass แก้วไวน์
ออกมาพบโลกใหม่ ออกมาฟุดฟิตโฟไฟ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วออกมา